ชายชราผู้มีตาสีฟ้าคนนี้ เป็นหนึ่งในสามผู้อาวุโสแห่งเหล่าแวมไพร์ทั้งมวล ส่วนคนที่ถูกมัดไว้คนนี้ เป็นลูกสาวของเขาชื่อซอนยา เธอกำลังรับโทษประหารโดยการตากแดด แม้ว่าจะเจ็บใจยิ่งนัก แต่วิกตอร์ก็ต้องลงโทษซอนยา เพราะว่าเธอฝ่าฝืนข้อห้ามของเผ่าพันธุ์ โดยการตกหลุมรักกับไลแคนผู้เป็นทาส จนท้องลูกกับไลแคนในที่สุด คนที่กำลังถูกล่ามโซ่ไว้ต่อหน้าซอนยา คือพ่อของเด็กชื่อลูเซียน สงครามระหว่างแวมไพร์และไลแคนมีมาแต่นาน ก่อนที่ลูเซียนเกิดมา ไลแคน หรือเรียกเรียกได้ว่ามนุษย์หมาป่านี้ ไม่มีสติของมนุษย์ มีแต่ความคลุ้มคลั่ง แล้วเผ่าแวมไพร์เลี้ยงดูมนุษย์หมาป่าเพื่อใช้เป็นอาวุธ จนถึงวันหนึ่ง มนุษย์หมาป่าตัวเมียตัวหนึ่งให้กำเนิดลูเซียนขึ้นมา ถือว่าเป็นไลแคนที่มีสติมนุษย์คนแรก ลูเซียนค่อยโตขึ้น แล้วแสดงความดีเด่นมากกว่ามนุษย์หมาป่าพันธุ์เก่า มีทั้งพละกำลัง และความเร็วที่เหนือกว่ามนุษย์ แล้วยังมีความฉลาด และสมาธิอีกด้วย ลูเซียนสามารถแปลงร่างเป็นหมาป่า หรือกลับมาเป็นมนุษย์ได้ดั่งใจ วิกตอร์ใช้สายเลือดของลูเซียน ไปสร้างทาสสายพันธุ์ใหม่ กลางวันพวกเขามีหน้าที่ป้องกันเมืองแวมไพร์จากการโจมตีของมนุษย์หมาป่า กลางคืนก็ทำงานในโรงงานของเผ่าแวมไพร์ ไลแคนแต่ละคนต้องใส่กำไลคอเงิน เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาแปลงร่าง ถ้าแวมไพร์กลัวแสงแดด ไลแคนก็มีจุดอ่อน คือเงินนั่นเอง ฐานะของทั้งสองเผ่าก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แวมไพร์เกิดมาเป็นชนชั้นสูง ส่วนไลแคนเกิดมาเป็นทาส ในฐานะที่เป็นไลแคนที่มีสติคนแรก ลูเซียนรับงานที่ถือว่ามีฐานะดีกว่าไลแคนคนอื่น ก็คือช่างเหล็ก นอกพื้นที่เมืองแวมไพร์ คนนี้กำลังถูกมนุษย์หมาป่าไล่ล่าตาม ลูเซียนยกธนูขึ้น กวาดล้างมนุษย์หมาป่าทั้งหลาย ช่วยชีวิตอัศวินขี่ม้า อัศวินคนนั้นถอดหมวกคลุมหัวลง เผยโฉมหน้าสวยงามออกมา อัศวินคนนั้นคือซอนยา บุตรสาวของวิกตอร์ เธอไม่ขอบคุณลูเซียน เพราะว่าลูเซียนเป็นแค่ทาส เพื่อการสร้างทาส และการจัดหาเลือด แวมไพร์ก็ร่วมมือกับพวกมนุษย์ผู้ดี แวมไพร์จะปกป้องมนุษย์จากการโจมตีของมนุษย์หมาป่า ส่วนมนุษย์ผู้ดีจะส่งมนุษย์ทาสให้แวมไพร์กินเลือด ตอนนี้ในเมื่อเผ่ามนุษย์หมาป่ายิ่งวันยิ่งมากขึ้น มนุษย์ผู้ดีก็รับความเสียหายหนักกว่าเดิม เพราะเช่นนั้น พวกเขาจัดการประชุม ซอนย่าไม่เข้าร่วมการประชุม เพราะว่าเธอกำลังออกเดทกับลูเซียน สาวงามย่อมไม่ผ่านด่านชายยศตรีจริงๆ ลูเซียนทนชีวิตเป็นทาสไม่ไหวแล้ว จึงถือโอกาสของการเป็นช่างเหล็ก ทำกุญแจที่สามารถเปิดกำไลเงินได้ ลูเซียนอยากหนีไปกับซอนย่า แต่นักปราชญ์เคยกล่าวไว้ว่า ความรักที่ขาดวัตถุสิ่งของ ก็เหมือนทรายเม็ดเล็กๆในทะเลทราย ซอนย่าจึงไม่ตกลงด้วย แทนิสสังเกตเห็นการออกเดทของทั้งคู่ แต่เขากลับไม่ไปรายงานวิกตอร์ ครั้งนี้ พวกมนุษย์ผู้ดีส่งมนุษย์ทาสกลุ่มใหม่เข้ามา ซอนยาออกไปรับ เธอเพิ่งออกไปได้ไม่นาน ลูเซียนก็รู้สึกถึงความไม่ปกติ มนุษย์หมาป่าดักโจมตีนอกเมือง เพื่อช่วยชีวิตคนรัก ลูเซียนจึงขี่ม้าวิ่งออกไปข้างนอก หมู่มนุษย์หมาป่ารุมโจมตี ในกลุ่มมนุษย์ทาสมีคนหนึ่งที่มีกำลังมหาศาล ซอนยาก็ต่อสู้อย่างไม่แพ้ใคร แต่มนุษย์หมาป่ายิ่งเวลายิ่งมากขึ้น แม้ว่ามีลูเซียนเข้ามาช่วยรบ แต่ก็จัดการพวกมนุษย์หมาป่าไม่ได้ ลูเซียนใช้กุญแจเปิดกำไลคอของตัวเอง แล้วแปลงร่างเป็นหมาป่า ซึ่งฉากนี้ได้สร้างความตกใจให้แก่พวกเดียวกัน มนุษย์หมาป่าก็ต้องถอยทัพด้วย เมื่อมนุษย์หมาป่าออกไปแล้ว ลูเซียนถูกวิกตอร์ผู้เพิ่งตามมาถึงยิงเข้าไปจากด้านหลัง ทำให้เขากลับร่างเป็นมนุษย์ ทาสที่กล้าเปิดกำไลโดยไม่ได้รับอนุญาต จะต้องรับโทษแน่ๆ แม้ว่าการกระทำนั้นเพื่อการช่วยชีวิตคนก็ตาม กลับเข้าเมืองแวมไพร์ ลูเซียนถูกลงโทษอย่างโหดร้าย แส้ที่ใช้ทำร้ายเขามีลายแหลมทำจากเงิน ทำให้ลูเซียนได้รับการทรมานสุดโหด ซอนย่าได้ยินเสียงร้องทุกข์ของคนรัก จิตใจเธอเจ็บปวดยิ่งนัก ลูเซียนถูกขังไว้ในคุก สำหรับไลแคนอย่างลูเซียน บาดแผลที่หลังถือว่าไม่ร้ายแรง อีกไม่นาน เขาก็ฟื้นขึ้นมาได้แล้ว แล้วก็ทำความรู้จักกับเรศมนุษย์ทาสคนนี้ ได้กลายเป็นลูกน้องที่ดีเด่นของลูเซียนในทีหลัง เวลาอยู่ในคุก ลูเซียนได้รับรู้ถึงชีวิตความเป็นจริงของคนเผ่าเดียวกัน พวกเขาฆ่ากันเองเพราะอาหารแค่ชิ้นเดียว ซึ่งไม่ต่างอะไรกับมนุษย์หมาป่าที่บ้าคลั่ง เรื่องนี้ทำให้ลูเซียนมุ่งมั่นกับการวิ่งหนีมากขึ้น และลูเซียนจะไม่หนีไปคนเดียว เขาจะพาคนในเผ่าไปด้วย วิกตอร์บอกเรื่องจะประหารชีวิตลูเซียนให้กับซอนยา แน่นอนว่าเธอจะยืนมองคนรักถูกฆ่าตายไม่ได้ พอดีแทนิสเข้ามาหาซอนยา เพราะว่าเขารู้เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างซอนยากับลูเซียน แทนิสบอกว่าจะช่วยซอนยา แต่ซอนยาต้องยกตำแหน่งในคณะกรรมการ ให้แก่แทนิส ทั้งคู่ทำข้อตกลงกัน ด้วยการช่วยเหลือของแทนิส ซอนยาได้เข้าพบกับลูเซียน เธอเล่าข่าวการประหารชีวิตให้กับลูเซียน แล้ววางแผนจะหนีไปด้วยกัน พวกเขานัดหมายจะพบกันอีกทีในอีกสามวัน การพบกันของทั้งคู่รีบจบลง เมื่อกลับเข้าห้องคุก ลูเซียนได้รับกุญแจจากแทนิส ขณะนี้ เปรตและคนอื่นกำลังถูกนำไปแปลงร่างเป็นไลแคน หลังจากถูกกัด ลูเซียนบอกกับพวกเขาว่า เมื่อถึงยามเช้า พวกเขาจะหนีไปด้วยกัน ลูเซียนเปิดกำไลคอ เมื่อผู้คุมคุกเข้ามาสำรวจพื้นที่ ลูเซียนแปลงร่างเป็นหมาป่าแล้วฆ่ามันไป พวกเขารีบเปิดกุญแจ เพื่อปลดปล่อยไลแคนให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วหนีออกจากเมืองแวมไพร์ พวกเจ้าจะไปกับข้าหรือไม่ แต่ว่าการวิ่งหนีของพวกเขาถูกจับได้ แวมไพร์มีอาวุธที่ทันสมัยที่สุด และเครื่องเงินต่างๆที่ใช้จัดการไลแคนโดยเฉพาะ ไลแคนส่วนใหญ่ถูกจับตัวไว้ เหลือเพียงไม่กี่คนที่วิ่งหนีตามอุโมงค์ลับ ทุบประตูไม้ เข้าหาแสงสว่าง เมื่อวิกตอร์ไล่มาถึง ก็ไม่ทันพวกลูเซียนแล้ว พวกเขาหนีเข้าไปในป่า แผนการต่อไป คือการตีโต้ เพื่อปลดปล่อยไลแคน สงครามต้องการกำลังคน เพราะเช่นนั้น พวกเขาจึงปลดปล่อยมนุษย์ทาสเพื่อขยายกำลังพล ทาสเหล่านี้ไม่ได้รับแค่ความอิสระ แต่ยังได้ร่างกายที่เป็นอมตะอีกด้วย หลังจากขยายกำลังพลเสร็จเรียบร้อย ลูเซียนเข้าไปที่ถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของมนุษย์หมาป่า ด้วยความสามารถของคนเป็นผู้นำ ลูเซียนก็ทำให้เหล่ามนุษย์หมาป่าเชื่อฟัง แต่ฉากไปที่เมืองแวมไพร์วิกตอร์สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแผนการนี้ได้วางไว้แต่นานแล้ว เพราะเช่นนั้นต้องมีคนทรยศแน่ๆ วิกตอร์ลองสืบถามลูกสาว แน่นอนว่าซอนย่าไม่ยอมเผยอะไรอยู่แล้ว แต่ว่าวิกตอร์เป็นหนึ่งในสามแวมไพร์อาวุโสที่มีเลือดที่บริสุทธิ์ที่สุด ซึ่งทำให้วิกตอร์มีพลังเหนือกว่าแวมไพร์คนอื่น วิกตอร์กัดคอลูกสาว แล้วอ่านความจำของลูกสาวได้หมด วิกตอร์โมโหมาก ไม่ใช่แค่ลูกสาวที่ทรยศต่อวิกตอร์ คณะกรรมการก็ยังจะสงสัยในตัวเขาอีก แต่ว่าวิกตอร์มีแผนการใหม่ ขอแค่กำจัดลูเซียนให้ได้ ทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิม แต่ฉากไปที่จุดนัดหมายระหว่างลูเซียน และซอนย่า มีคนขี่ม้ามาคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนของซอนย่า เธอมาส่งข่าวว่าซอนย่าถูกจับตัวแล้ว ทั้งหมดนี้เป็นกับดักที่แวมไพร์วางไว้ แต่ลูเซียนยังมุ่งมั่นที่จะไปช่วยคนรัก เพื่อป้องกันไม่ให้ทั้งกองทัพถูกกำจัดหมด ลูเซียนจึงมอบหมายอำนาจผู้นำให้แก่เร แล้วออกเดินทางคนเดียว ลูเซียนลักลอบเข้าไปในตัวปราสาท แล้วก็หาซอนย่าจนพบ ทั้งคู่หนีไปด้วยกัน ตามทางอุโมงค์ลับ วิกตอร์รับข่าวด้วยความใจเย็น เพราะเขารับรู้ถึงอุโมงค์แห่งนี้อยู่แล้ว เขาบังคับให้ทั้งคู่ต้องออกจากอุโมงค์ แม้ว่าลูเซียนเก่งกล้าเหนือผู้คน แต่ก็สู้กับศัตรูเป็นร้อยไม่ไหว ซอนย่าลงมือกับพ่อตัวเอง แต่วิกตอร์ไม่ตกกับดักตามคาด จริงๆวิกตอร์คิดแค่จัดการลูเซียน ส่วนซอนย่าก็จะขังไว้ก่อนเพื่อรอจนกว่าทุกอย่างจบไป แต่ตอนนี้ลูกสาวท้องลูกของไลแคน ในเมื่อทั้งสองเผ่าพันธุ์เกลียดกันดุจน้ำกับไฟ วิกตอร์จะปกป้องลูกสาวต่อไปไม่ได้ ทั้งคู่ถูกนำตัวไปยังคณะกรรมการ เพื่อป้องกันไม่ให้ลูเซียนแปลงร่าง แวมไพร์เสียบหัวธนูเงินเข้าไปที่หลังลูเซียน และคณะกรรมการก็อนุมัติ การลงโทษสำหรับซอนย่า ในฐานะเป็นแวมไพร์อาวุโส วิกตอร์จึงต้องทำตาม การลงโทษสำหรับซอนย่าคือการประหารด้วยการตากแดด ห้องโถงกว้างใหญ่ เหลือคู่รักน่าเวทนาคู่นี้เท้านั้น หน้าต่างค่อยๆเปิดออกมา ซอนย่าถูกเผาเป็นขี้ถ่านในพริบตา ลูเซียนร้องทุกข์ดังลั่นทั่วห้องโถง ส่วนวิกตอร์ที่อยู่ในอีกห้องหนึ่งก็เจ็บใจยิ่งนัก รอจนกว่าแสงแดดหายไป วิกตอร์กลับไปที่ห้องโถง หยิบสร้อยคอของลูกสาวขึ้น ต่อไปก็คือโทษสำหรับลูเซียน จังหวะนั้น พระจันทร์เต็มดวงโผล่ออกมาบนท้องฟ้า ซึ่งก็เป็นเวลาที่พลังไลแคนรุนแรงที่สุด ความโกรธแค้นบวกกับพลังของพระจันทร์ทำให้หัวธนูเงินถูกดันออกไปจากร่างกายลูเซียน แล้วเขาแปลงร่างเป็นหมาป่า ลูเซียนไม่รีรอ แย่งสร้อยคอของซอนย่ากลับมา แล้วกระโดดออกไปทางหน้าต่าง แต่นี่คือพื้นที่ของแวมไพร์ซึ่งยากมากแก่การวิ่งหนี ลูเซียนค่อยๆปีนขึ้นกำแพงอย่างยากลำบาก เขาคำรามไปยังป่าลึก แล้วก็ล้มลงไปกับพื้น ฝูงไลแคนได้ยินเสียงคำรามของหัวหน้า จึงพุ่งไปที่เมืองแวมไพร์ สงครามสองเผ่าพันธุ์เกิดขึ้น เผ่ามนุษย์หมาป่า ด้วยการนำของไลแคน บุกข้ามกำแพงได้สำเร็จ เรก็ช่วยชีวิตลูเซียนได้ ไลแคนที่แปลงร่างมีกำลังมหาศาล แน่นอนว่าแวมไพร์ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ พวกไลแคนปล่อยไลแคนที่ยังขังไว้ในคุก เปลี่ยนฉากมาที่ฝ่ายวิกตอร์ แทนิสพาผู้อาวุโสหนีไปทางอุโมงค์ลับ ส่วนวิกตอร์นำทีมรบผู้ยอดเยี่ยม เข้าร่วมกับสงคราม แต่เพิ่งออกรบ วิกตอร์ก็ถูกลูเซียนเล็งเป้าเข้าตัวทันที วิกตอร์วิ่งหนี ถอดชุดเกราะทิ้ง ลูเซียนไล่ตาม ทั้งคู่ต่อสู้กัน วิกตอร์ไม่อยากให้สายเลือดอันบริสุทธิ์ของตัวเองถูกตัดขาด จึงพยายามวิ่งหนี ตรงที่ปากบ่อน้ำซึ่งนำเข้าอุโมงค์ลับ ลูเซียนทุบกำแพงข้างบนแตกเป็นรูใหญ่ ทำให้แสงแดดส่องเข้ามา วิกตอร์ตีโต้ไม่ได้ จนถูกลูเซียนใช้ดาบสังหารไป แล้วก็ตกน้ำตาย กองทัพแวมไพร์ก็ถูกกำจัดให้หมดสิ้น ตั้งแต่วันนั้น ไลแคนได้ปลดปล่อยจากฐานะทาส ตัดฉากไปที่เรือ กลางทะเล วิกตอร์ปรากฏตัวอีกครั้ง เดินเข้าไปในโลงศพของตัวเอง เพื่อเข้าการนอนหลับระยะยาวอีกครั้ง ซีรีส์นี้มีทั้งหมด ห้า ภาค นี่คือภาค สาม จุดเริ่มต้นของไลแคน แล้วลำดับต่อไปคือ หนึ่ง สอง สี่ ห้า ภาค หนึ่ง และ สอง ต้องบอกว่ามันสุดๆ และที่น่าสนใจที่สุดก็คือนางเอก หากคุณสนใจก็สามารถหาดูทั้ง ห้า ภาค ภาพยนตร์จบตรงนี้ สวัสดี และพบกันใหม่